สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้อง มื้อนี้พามาทั่วตลาดนัดนะครับผมตลาดนัดภูดินนะครับพี่น้องเอามื้อนี้พาพี่น้องย่างอ้อมตัวเบิดทุกตัวนะครับพี่น้องเพราะว่าง่วนบ่หลายนะครับเพิ่นเปิด
ครับตลาดไม้ครับตลาดไม้ธรรมดา
เพิ่นเปิดนัดแรกนะครับพี่น้องหลังจากเพิ่นปิดไปนะครับนี่ข่าวโควิดของสาสขันนะครับระบาดนะครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดของเทศบาลเนาะพี่น้องเนาะตลาดนัดภูดินนะครับผมเส้นทางไปสะดวกมากง่ายนะครับพี่น้องเส้นสาสขันกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง เส้นสาสขันติดซีเลนนะครับพี่น้องไปสะดวกมากง่ายนะครับผู้ใดไปบ่ไปบ่พอมาบ่ถึกนะครับผมเข้า จี พี เอส นะครับพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับพี่น้อง มันจะขึ้นให้นะครับพี่น้องไปสะดวกมากง่ายนะครับ ตลาดอยู่ติดซีเลนนะครับผม เอ๋อผมขอตัวแรกนะครับ ห้องไรมาได้ไร
ห้องหกสิบสองครับ
หกหมื่นสองพันทองบ่ครับ
ท้องสองเดือนครับ
ท้องสองเดือนประกันไว้
ครับมัน เพิ่นทับมาครับ
เอาไอเราประกันทองให้เนาะ
ครับ
เอาไอเราประกันทองให้นะครับพี่น้อง เห็นใบหูขางใส่มีห้อยเจาะนะครับผมอาจจะใส่เบอร์มานะครับพี่น้องเอา แดดบ่จ้ำนะครับพี่น้องมันบ่มีแดดนะครับมื้อนี้เพราะว่ามัน เป็นครึมๆจักหน่อยนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องเอา หน้างามดีนะครับผมลูกตัวเที่ยวใดไออยู่ในท้อง
ลูกตัวที่
มันเสื่องโคมมาบ่
ช่วงหลอดอะครับไปเอาบัตร
พ่อใดครับ
อะไรครับ
พ่อใดไอ
พอเคเอฟครับ
เค เอฟ มีใบบ่
ใบอยู่บ้านครับ
ใบอยู่บ้านนะครับผมเอา หน้างามดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบันไทยจักหน่อยนะครับผม เชียงอยู่หน่อยเนาะ ไอ้เราว่านิสัยดีนะครับพี่น้องเอาพามาชมทางนี้ตัวนะครับผม นิสัยดีไอ้เราว่านะครับผม ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเอา ป้อยหาง งามดีนะครับผม เอา ประกันทุกถอนประกันท้องให้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมงามงามจังซี่นะครับผมเดี๋ยวพาไปขอเบอร์กับไอ้เรานะครับ ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้เทมีพี่น้องเขาอยากได้นำบ่นี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ห้าสามเจ็ดแปด
ห้าสามเจ็ดแปดไอ้ยังครับ
ครับแคปเปอร์ครับน้ำมนต์
ไอ้แคปเปอร์น้ำมนต์นะครับผมงองามทั้งน้ำมนต์นะครับพี่น้องเอาขอบคุณอะไรมันมันนะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งกับไอ้เราอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาน้ำกันไว้เอามาน้ำกันนะครับผมห้องไรมาได้
ครับ ห้องไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเป็นแม่แยกลูกป่ะครับ
แยกลูกครับ ห้องก็แยกลูกแม่
อ๋อลูกเป็นตัวผู้ตัวเมียแยกไป
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมียแยกไป โครงสร้างดีนะครับพี่น้องสูงเกือบร้อยห้าสิบนะครับผม ผู้ใดอยากได้โครงสร้างใหญ่ๆจังซี่นะครับ น่าจะลูกแรกได้เนาะแยกไปเนาะ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกไอ้ไอ้เราแยกไปนะครับผม
งัวสดสด
เอา อันนี้ห้อยขึ้นรถเด้อพี่น้องเด้อขนาดมีปัญหานะครับผม
รับประกันทุกถอนให้ครับ
งามดีนะครับผม ไอ้เราเราประกันทุกทอนให้ผู้ใดหาโครงสร้างใหญ่ๆจังซี่นะครับผมบ่ควรพลาดนะครับพี่น้อง เอาเอาไปเติมเนื้อเติมหนังนะครับผมซื้อง้อจอยไปอ้วนนะครับผมได้กำไรนะครับพี่น้องดีกว่าซื้อง้ออ้วนไปจอยนะครับผม เอา มีสองตัวน้อยเนาะ
ครับผมมีสองตัวครับ
เอาเบอร์ที่ขอไว้ไว้ให้นะครับพี่น้องไอ้ส่งอยู่เนาะ
ครับผม
เอาไอ้เราส่งให้นะครับโทรมาคุยราคากันเอานะครับพี่น้องโทรมาคุยราคาตกลงราคากันเอาแล้วก็ให้ไอ้เราส่งให้นะครับผม
ฟันคือเจ้าคือบ่เอา
ขอบคุณหลายมันๆนะครับผม
ครับผม ครับผม
พาพี่น้องมาชมทางนี้ต่อนะครับพี่น้อง งัวเลี้ยงกับเขาหลายนะครับภูดินภูดินเป็นตลาดนัดที่ ชื่อเสียงเรียงน้ำอยู่นะครับพี่น้องเรื่องงัวเลี้ยงนะครับผม เอา บ่เห็นเจ้าของเรานะครับแม่ลูกนะครับพี่น้อง บ่เห็นเจ้าของเราพ่อเจ้าของงัวตัวนี้บ่ครับ เอาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับพี่น้องเพิ่นน่าจะซื้อขายกันไปแล้วนะครับผม ห้องไรมันไหนพ่อ พ่อเราคุยโทรศัพท์อยู่นะครับผม
พันได้ซื้อไป
เอาเบิ่งแม่ดำนะครับ ห้องไรมันไหนพี่ พี่ห้องไรมันไหนครับ แม่ ห้องไรมันไหนแม่ แม่เราบ่ได้ยินนะครับพี่น้อง
สามสิบห้า
สามสิบห้าท้องบ่ครับ
บ่จ้ะ
เอาเป็นงัว เคยมีลูกเคยเคยมีลูกว่าไปแม่
บ่จ้ะ
เอางัวเมียสาวนะครับพี่น้องเขาดอจักน้อยนะครับผมผู้ใดมักสีดำๆจังซี่นะครับสีดำๆมุมๆนะครับพี่น้อง บดเข้มนะครับพี่น้องเอา สีดำนะครับผม เบิ่งทายางนะครับบาดยางบาดเหือนบ่มีโทกบ่มีถอนนะครับพี่น้องเอา สูงประมาณร้อยสี่สิบน้อยๆนะครับผม
สามสิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ด
ห้องสามสิบเจ็ดนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
เอา ตัวข้างลายมันไหนพ่อ
ตัวนี้สามสิบสามครับ
ตัวนี้สามหมื่นสามพันนะครับผมเป็นงัวขาวบดนะครับพี่น้อง แยกลูกบ่พ่อ
แยก
ลูกตัวที่ใดแยกไป
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองถ้าพี่น้องเขาไปผสมกับตัวที่สามนะพ่อเนาะ
แมนครับแมน
พ่อฝากเบอร์ติดต่อนะครับวันนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เจ็ดศูนย์สี่
สี่เจ็ดศูนย์สี่พ่อยังครับ
ครับ
พ่อยังครับพ่อ
สัก
พ่อสักมาได้ใส่พ่อ
น้องซีครับ
เอาง่วงงามทางหนองกรุงศรีนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆพ่อมันมันนะครับผม เอา เอามาชมเมียลูกลูกแม่น้ำพ่อเราอีกตัวหนึงนะครับผมตลาดภูดินงัวเลี้ยงเขาไร้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผม มาหางัวเลี้ยงนะครับมาตลาดภูดินนะครับพี่น้องงัวผูบ่ไรนะครับผม เอา ห้องไรมันได้แม่
หกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันนะครับผมลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาวพ่อใด
ลูกคมโตบ่พ่อ
ลูกผสมหลอดเหรอครับแต่ว่า ผสมมันกลมไหม
อ๋อลูกกลม
ครับแม่
ลูกของกรมปศุสัตว์นะครับพี่น้อง เอา ลูกกรมปศุสัตว์หกหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
หกสิบเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดนะครับลูกตัวแรกเลยบ่พ่อ
ลูกแรกครับ
เอาลูกแรกแม่สูงประมาณร้อยเกือบสี่สิบนะครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบวกลบนี่แหละ
ร้อยสี่สิบบวกลบพอแล้วว่านะครับผมบ่มีตำหนินะครับพี่น้อง สภาพเรียบดีนะครับผม
เรียบดีครับ
เอาค่อยหางงามนะครับพี่น้อง เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่งสี่หก
หนึ่งหนึ่งสี่หกไม้ตัวพ่อ
เอามาสองตัวเท่านี้เหรอ
เอาพ่อง้อง้อมาทางไหนพ่อ
อำเภอนามนครับ
ง้องามทางน้ำมนต์นะครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจจึงติดต่อพ่อเราไปนะครับผม ให้ส่งส่งได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับตรงไหน
เอาส่งได้นะครับพี่น้องโทรมาคุยต่อราคากันเอานะครับผู้ใดอยากได้ง้อเลี้ยงจังซี่นะครับผมหกหมื่นเจ็ดพันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายพ่อมันๆนะครับผม
ครับผมครับ
เอาพามาชมของงามของพ่อเรานะครับพี่น้องแดดบ่แจ่มนะครับพี่น้องถ้าแดดแจ่มง้อตัวนี้แดงคักนะครับพี่น้อง เอา ห้องไรไปไหนพ่อ
อยาก หกหมื่นครับ เปิดไว้ที่หกหมื่น
หก หกหมื่น
ครับ
ท้องท้องบ่พ่อ
ท้องสองเดือนครับผม
ท้องพ่อใดครับ
ท้องลูกบักเอ สติงเล่ครับ
ท้องลูกสติงลี
ครับ
บ่บ่มีใบเนาะเพิ่น
มีครับมีใบครับ
โค้มตัวมาบ่พ่อ
มันโค้มตัวครับ
โอ้ง้อโค้มตัวมานะครับพี่น้องลูกตัวเที่ยวใดในท้องพ่อ
ลูกตัวที่สามครับผม
ลูกตัวที่สามสูงประมาณเกือบร้อยห้าสิบเนาะพ่อเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกเลยเหรอครับ
พ่อเราว่าร้อยห้าสิบประกันร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้อง ง้อนี่ใส่ดีนะครับผม
ครับนิสัยดีเชื่อง ลูกจับได้บายได้
ประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบ่ท้องบ่เงินพ่อแล้วว่านะครับผม งามดีนะครับพี่น้องขาจับบดดีนะครับพี่น้อง เอา
ต่อรองได้
เปิดไว้หกหมื่นถ้วนเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หกหมื่นถ้วนนะครับพี่น้อง
ครับ
งามนะครับผม
น้ำดีอ้างดี หางดี โค้นหางดี
เอาพ่อเราประกันให้สุย่างนะครับพี่น้อง
ว่าประกันทุกถอนให้พร้อม
เอา
ประกันทุกถอน
บ่ดีบ่ต้องเอาไปพ่อเราว่า
ครับ
พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
กับไทยแม่เหนียมสองตัวเลย
ขอมาสองตัวนะครับผม
ครับผมสองตัวครับตัวนี้ท้องสองเดือนครับ
ตัวนี้ก็ท้องสองเดือนด้วยกัน
ครับเปิดไว้ที่สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันพ่อเราเปิดไว้นะครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจนะครับผม เอาพ่อเราห้องไว้สามสิบห้านะครับพี่น้องพามาเบิ่งต้นตัวอีกหน่อยตัวนี้เสื่องพ่อใดพ่อ
ครับตัวครับผมตัวกัน
เอาพ่อเราว่าคมตัวมากันนะครับผม
เราบอกไว้เราห้อง
ผู้ใดอยากได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องเอา
ผ่านรอบแล้วครับ
ราคาซ้ำนี้นะครับผม ประกันท้องบ่พ่อตัวนี้
ตัวนี้ บ่บ่ประกันท้องก็พร้อมทับทับตัวครับ
เอาตัวนี้พ่อเราบ่ทันตรวจนะครับพี่น้องบ่ทันประกันท้องนะครับราคาสามหมื่นห้านะครับพี่น้อง เอาฝากเบอร์ในพ่อบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดง้อมาทางไหนพ่อ
ห้อยนายนามน
เอาง้องามทางน้ำมันอีกแล้วนะครับพี่น้องหอยในนะครับผม
ครับ อำเภอนามนครับผม ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เอาบริการส่ง
ครับ
คุยราคากันเอาก็พอเล่านะครับผมผู้ใดถือใจนะครับหรือว่ามาชมตัวจริงนะครับไปบ่ถือไปบ่ได้มาบ่ถือได้โทรหาพ่อเรานะครับผม
ครับ โทรหาได้เลยครับ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อมันๆนะครับผม
ครับ
ง้อกับเขาหลายอยู่นะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวพามาชมทางนี้ต่อนะครับผม ขอมากลางตลาดจักหน้อยนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดหาแม่ลูกนะครับผมแม่ลูกผูนะครับห้องไรไม่ได้
แปดสิบห้าครับแปดสิบห้าแปดสิบห้า
เท่าไหร่ครับ แปดหมื่นห้าพันนะครับเอาผู้ใดอยากได้งัวเมียอ่างลึกๆนะครับผม เอาหนังหนานะครับพี่น้อง อ่างลึกดีนะครับผม ผู้ใดอยากได้อย่างสี่นะครับพี่น้อง สีมุมๆนะครับผม
งัวงามงัวงามครับงัวงาม
เอา เป็นลูกเพิ่นเป็นลูกพ่อใดไอ้
ว่าอันนี้พ่อกับพ่อรู้คือกันเด้อบัดนี้เพิ่นเซิงมาเนาะ
เอา บ่รู้พ่อนะครับแต่ว่าเนื้อหนังเนื้อแตกดีนะครับพี่น้องเนื้อแตกดีนะครับผมหลังกำลังสิแตกนะครับผม
เออเพิ่นทับทับโตล่ะ
เอาผู้ใดอยากได้งัวอ่างลึกๆจังซี่นะครับผม เบอร์โทรติดต่อติดต่อเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่แปด
ห้าสี่แปด
แปดสี่หกห้า
แปดสี่หกห้า แปดหมื่นห้าเนาะครับ
อ่า
เอาราคาห้องแปดหมื่นห้านะครับพี่น้องต่อรองเอานะครับ
ต่อรองกันได้
ลูกตัวที่อะไรนะครับเนี่ย
ตัวที่สองครับ
เอาลูกตัวที่สองยางน้ำกลนอยู่นี่นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
พามาชมแม่ลูกอีกคู่นึงนะครับพี่น้อง ห้องไรวันนี้แล้วพ่อ
ห้องหาสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับผมลูกสาวที่เอ็มหกแปด
แม่ลูกลูก เค เอฟ หกแปดเอาเบิ่งลูกสาวเพิ่นจักหน่อยนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับผม เอา ลูกหย่นเลยนะครับพี่น้อง หวังเอาอนาคตเอานะครับพี่น้องแม่เพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับผม พอเราห้องไว้ห้าสิบเจ็ดนะครับผม เอา
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน ใบเกิดมีอยู่บ่พ่อ
เมียมีไปไม่หลอดครับ
เอาพอเบิ่งใบเกิดจังหน่อยนะพ่อ ได้พ่อเราใบเกิดมาจักหน่อยนะครับผมง้อ
เดือนหนึ่งลูก
ง้อลูกใดนี่พ่อ
จะบ่เป็นลูกสามแล้ววะ
ง้อลูกสามนะครับลูก
ลูกสาม
เค หกแปดนะครับพี่น้อง ใบเบอร์หลอดครบนะครับผม เอา กำหนดคลอดเดือนใดนี่พ่อ
เขาบอกเขียนไว้ ท่านว่ามัน
เอาธันวาวะครับพี่น้องเอา ปล่อยกระเบิง
ในเดือนหนึ่งเต็มเดือนหามือ
เอาขอแล้วว่าเดือนหาหมื่นนะครับงวดเดือนหาหมื่นนะครับผมหาหมื่นเจ็ดพันนะครับพอบ้านตัวครับ พอบ้านตัวครับ
มาตอนนี้ครับสองตัว
มาสองตัวนะครับผมเอาฝากเบอร์ติดต่อในพ่อบัดนี้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดศูนย์สี่หกครับ
แปดศูนย์สี่หกนะครับพ่อยังครับ
พอวี่ครับ
พ่อวินะครับผมเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมันๆนะครับผม
ครับผมครับ
เอาเข้ามาชมทางนี้ พอเห็นเจ้าของเรานะครับพี่น้องน่าจะบ่อยู่นะครับผม เอา เอามาชมเมียสาวจักหน้อยนะครับผม ห้องไรไม่ได้ไล่ สี่สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับเป็นง้อยเมียสาวน้อยเนาะ เมียสาวนะครับผม ไข่สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้องไอ้เราห้องไว้สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับดากเต็มดีนะครับพี่น้องดากไว้หมูสามร้อยโลนะครับผม โอ้ยดากมันแม่ แก่นหลังพี่น้อง งามดีนะครับผม ยืนเฉิดดีนะครับผม ราคาห้องสี่หมื่นเจ็ดหน่อยเนาะ อ๋อลองได้ไอ้แล้ววะ ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้บัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้า
แปดห้าศูนย์
แปดห้าสี่ครับ
แปดห้าสี่
แปดสี่แปดหนึ่ง
แปดสี่แปดหนึ่งนะครับไอ้ยังครับ
บีดครับ
ไอ้บิดนะครับผมเอาสนใจติดต่อไอ้เราได้นะครับพี่น้องงามนะครับผมงัวเมียสาวนะครับผมอนาคตดีนะครับตัวนี้ เอาฝนก็สิตกนะครับพี่น้อง เอาถ่ายก่อนฝนสิตกนะครับพี่น้อง มาชมตัวต่อไปกับพี่เล่านะครับ ห้องไรวันนี้เลยพี่
แล้วก็นำหาเอาตัว
ห้อง
แม่ลูกจ้ะ
ห้องห้องไรวันนี้ครับ ขายขายแล้วบ่
ยังจ้ะ
ไรวันนี้ครับ
แม่ลูกเท่าใด
ห้องไหสามปืน
แม่มันห้องหาสิบสามนะครับลูกขายแล้วน้อย ลูกมันเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องมันขายไปแล้วนะครับผม เอา เอาไปทางขายบ่แม่ <laughs> ขายไปไหนครับลูกมัน
สามสิบสามจ้ะ
ลูกสามหมื่นสามแม่ห้าหมื่นสามนะครับพี่น้องเอา เบิ่งการส่งลูกนะครับผม ซื้อแม่เห็นลูกนะครับผมเอา ซื้อแม่เห็นลูกนะครับพี่น้อง ส่งลูกงามนะครับลูกแรกนะครับตัวยืนอยู่หั่น
ตัวที่สองจ้ะ
ก็ลูกสอง
โอ้ลูกตัวที่สองแม่แม่เพิ่นผสมไปครับ
ผสมได้สองเดือน
ผสมในสองเดือนบ่ทันตรวจท้องเนาะ
จ้ะ
ที่เราบ่ทันตรวจท้องนะครับพี่น้องซื้อไปรุ่นเอานะครับผม ห้าหมื่นสามนะครับห้องไว้
จ้ะ
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
สี่สามศูนย์ศูนย์
สี่สามศูนย์ศูนย์พี่หยังครับ
หงจ้ะ
พี่หงนะครับผมเอาผู้ใดสนใจเมียเฉิดๆงามๆจังซี่นะครับผมติดต่อพี่เรามานะครับผมมีบริการส่งให้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาพี่เรามีบริการส่งให้นะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับผม ฮอดหน้าคอกหน้ารักแน่นอนนะครับพี่น้องโทรปุ๊บโอนมัดจำมาให้เราไปส่งให้นะครับพี่น้องงามนะครับผมโครงสร้างดีนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เป็นเมียเมียพันธุ์เมียบอกนะครับพี่น้อง แดงแน่นอนพี่น้องเอาไปใส่พ่อแดง งัวแบบนี้นะครับผมงัวมุมนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่มันๆนะครับผม เอามาชมทั้งอีกตัวนะครับพี่น้อง งัวกับบ่ค่อยหลายปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิด นัดแรกนะครับพี่น้อง เพิ่นห่างหายไปเดือนกว่าๆนะครับผม ห้องหลายปานใดแล้วพ่อ
สิบสาม
หนึ่งแสนสามหมื่น บ่พ่อ
ครับ
เอาพ่อเลยห้องไว้หนึ่งแสนสามหมื่นลูกพ่อใดครับ
ลูกมาริโอ
ลูกมาริโอมีใบบ่พ่อ ใบเกิดอยู่กับอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องพ่อเราไปเฮ็ดใบซื้อขายนะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับพี่น้องเอา ผู้ใดอยากได้งัวหูนะครับพี่น้อง พ่อเราห้องไว้หนึ่งแสนสามนะครับผม เอาราคาดีดก็ตอนดีดก็ดีดนะครับพี่น้องงัวหูนะครับผม หน้าหนุกนุ่นดีนะครับพี่น้องเอา บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ พ่อเราประกันให้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทลูกสาวมาริโอมีใบมีหลอด ใบเกิดครบนะครับผม พ่อฝากเบอร์นะครับวันนี้
เบอร์บ่มีแล้วครับ
เบอร์บ่มีพ่ออยู่บ้านใด
อยู่กาฬสินธุ์นี่แหละครับ
กาฬสินธุ์อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองนี่
อำเภอเมืองอยู่อยู่บ้านใดพ่อ
รอเมืองกสินนี่แหละครับ
เอาพ่อเราอยู่รอเมืองนะครับพ่อเราบ่สะดวกฝากนะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆพ่อมันมันนะครับผม แสนสามนะครับพี่น้อง ห้องไลน์ไหนพ่อ เศร้าเจ็ดห้าร้อย พ่อเราห้องไว้เศร้าเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องเป็นงัวน่าจะยานมมาบ่โดนเนาะพ่อเนาะ เศร้าเจ็ดห้าร้อยนะครับผู้ใดทุนหน่อยนะครับพี่น้องซื้อไปท่อมนะครับทุนหน่อยทุนบ่สูงนะครับพี่น้องอยากได้งัวนะครับผม ดีก็ไปซื้อหมูนะพี่น้อง ซื้องัวไว้นะครับพี่น้อง พ่อให้เบอร์ติดต่อพ่อบ่นี่ พ่อพ่อมาทางบ้านใด เชิญชมสารคามบ่ เอางัวงามทางชื่นชมนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจจังเขาว่า <coughs> ต่อรองในตลาดเพิ่นเอานะครับผมมันบ่มีเบอร์นะครับพี่น้อง เอาเอามาชมตัวต่อไปนะครับพี่น้องทางนี้ก็จะบางจักน้อยนะครับเพิ่นซื้อขายกันแล้วนะครับผมไล่ขึ้นรถหกล้อก็หลายแล้วนะครับพี่น้อง เอา ไล่ขึ้นรถหกล้อก็หลายจักน้อยแล้วนะครับผม เอา พาเบิ่งงัวขาวจักน้อยนะครับผม ทางคนมาเบิ่งแต่งัวแดงนะครับพี่น้องเบิ่งงัวขาวจักน้อยนะครับผม ท้องหลายปานใดพ่อแม่สาว
ห้องห้าหมื่น
ห้าหมื่นท้องบ่ครับ
บ่งัวสาว
งัวสาวพอเราห้องไว้ห้าหมื่นนะครับผม
งัวเต็มสองปี คอยมาสูงงัวไปไหน
เอา ห้องไว้ห้าหมื่นนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบน้อยๆนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นถ้วน
ห้องหาหมื่นส่วนลูกอยากออกที่นี่เนาะ
ต่อรองได้เบิดมื้อเนาะพ่อเนาะ
ได้เบิดเมื่อจะนี้จากกัน
เอาซื้อเบียร์กินพร้อมพ่อแล้วว่า
โอ้ยคันได้หาหมื่นให้เบียร์สองลัง
พ่อแล้วว่าถ้าบ่ต่อแฮ่งดีว่าซั่น
ได้
ถ้า ถ้าบ่ต่อแฮ่งดีพ่อแล้วว่าได้เบียร์สองลังว่าซั่นผมเอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เจ็ดสองหกห้าสาม
เจ็ดสองหกห้าสามพ่อยังครับ
พ่อป้อมโทรไปตีสองกะติดขันบ่นอนหลับ
พ่อป้อม เอาโทรไปตีสองก็ติดแต่บ่อยู่กับเมียน้อยพ่อแล้วว่าเอา
บ่อยู่น้ำเมียน้อยดอกยินเด็กน้อย
เอาโอ้หยอกก็ซื้อเด้อพ่อเด้อ
ว่าแต่เดือกมามันโทรมาเอิ้นรถพ่อหอนยังแทงนางแล้วมันว่า
เอา ในตลาดซื้อขายกันเว้ากันม่วนนะครับพี่น้องหัวเราะบ่มีด่าบ่มีเถียงกันนะครับผม
โศกเศร้าว่าไปที่ตลาด
เนาะ
แต่กบาทเมียดาให้บาทนี่ขาดทุน
ขาย ขายขาดทุนเมียด่านะครับผมเอาขอบคุณอะไรครับพ่อมันๆนะครับผม
ให้กากากเลย
ว่าถ้าอยากขายขาดทุนนะครับพี่น้องแต่อยากขายได้กำไรนี่เมียย่องรถนะครับผม เอา พามาชมกับเสี่ยสุภัฒน์ฟาร์มจักหน่อยนะครับผมว่าของเสี่ยสุภัฒน์ฟาร์มนะครับผม เอา ฟังหลายปานใดแล้วเมีย
โอ้ยแม่ลูกค่ะ แม่ลูก แม่ลูก
ใส่ลูกมัน เอาลูก นี่บ่แม่ลูกตัวเมียนี่บ่
จ้าจ้าจ้าแม่ลูกแม่แม่
เอา แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับผม
ลูกแม่ค่ะ
ฟังหลายปานใดแล้วเมีย
แม่ห้องไปหกสิบสามลูก
ไปไปหาแม่เร็วไป ค่าลิ้นนะครับพี่น้องเอา
อ่า มันก้าเลย
แม่ลูกลูกแม่นะครับคนห้องไว้หกหมื่นสามพันนะครับพี่น้อง
ตลาดม่วงม่วง
เอา
จ้าต่อได้จ้าละ
หกหมื่นสามพันแม่จับ
จ้าขอบคุณจ้า
แม่จับโบดดี ลูกก็จับโบดดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาโบดตั้ง
ค่ะหูหูหู
สูงประมาณร้อยสามสิบน้อยๆนะครับผม
ค่ะแม่น
เอา
สี่สามสิบบวกแล้วเนาะลูกเนาะ
หกหมื่นเท่าไหร่ก็แม่
หกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามพันพ่อไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนั่งดีนะครับผม ตัวใดอีกแม่บัดนี้
แม่นบ่เคยกินกูก็กินเนาะ
เอา ได้ขายบ่แม่มื้อนี้
ได้ขายอยู่นั่นเด้อีอ้วนใหญ่นั่นอีอ้วนใหญ่คุณแม่ขายแล้ว
อืม
อันนี้ก็แม่ก็ห้องไว้เศร้าเก่าค่ะอีนี่
เศร้าเก่าแยกลูกมาบ่แม่
แยกลูกค่ะแยกลูกออก
เอาเป็นงัวแยกลูกนะครับผม
เป็นงัวแยกลูก
สูงก็ร้อยสามสิบคือกันนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เศร้าเก่านะครับ เอาราคาเกษตรกรนะครับพี่น้อง
แม่นผู้ทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะผู้ทุนหน่อย
อยากได้ไปผสมเร็วนะครับผมเศร้าเก่านะครับผมตัวนอนอยู่นี่ได้แม่
จ้า อันอัน แม่นอนอยู่นี่ก็เศร้าเก่าคือกันลูกอันนี้งัวแม่น้อยงัวแม่นางน้อย
อันนี้งัวเมียสาวนะครับพี่น้อง
มาไทยพ่อแน่นี่ สามสิบห้าสามสิบห้าขายรถ
ค่ะสามสิบห้าสามสิบหก
อันนี้เศร้าเก่านะครับพี่น้องเอา
ค่ะ
ที่ลาตรวจต้องได้เลย
บ่มีตำหนินะครับพี่น้อง เศร้าเก่านะครับผม เอา เพิ่นบ่ลุกนะครับพี่น้อง บ่อยไรลุกจักน้อยนะครับเอาลุกแล้วนะครับพี่น้อง เอา ลุกขึ้นมาแล้วนะครับ มีจับโบดดีนะครับพี่น้องเอา งามนะครับพี่น้องค่อยหางดีนะครับผม เอา ตัวนี้ลายมันได้แม่
อันนี้ค่ะ อันนี้สี่สิบห้าค่ะ
อันนี้แม่เราห้องไว้สี่หมื่นห้าพันนะครับเป็นงัวสาวพร้อมผสมเลยแม่เนาะ
สี่หมื่นห้าพันค่ะงัวสาวพร้อมผสมค่ะ
สาวพร้อมผสมสูงประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง
ค่ะร้อยสี่สิบบวก
ตัวนี้ก็แม่นบ่แม่
แม่นค่ะ อีนี่ห้องไว้สี่สิบสามค่ะ
ตัวนี้ห้องสี่หมื่นสามนะครับพี่น้องห้อยเป็นลำปีสกินเศร้าแล้วนะครับผม
จ้าเศร้าแล้วค่ะเศร้า
เดี๋ยวจะแพ้เขาไปสมานนะครับพี่น้อง
จ้าเหลือแต่แผลแผล กับอีพุ่น
อีดำบ่แม่
อีพุ่นกับแม่นค่ะ อีพุ่นแม่ก็ห้องไว้สามสิบเจ็ดลูก
งัวหลายนะครับผมเสียสุภัฒน์ฟาร์มนะครับผู้ใดสนใจเข้าไปเบิ่งอยู่ฟาร์มอยู่คอกนะครับพี่น้อง
จ้า ราคากันเองค่ะ
สามหมื่นเท่าใดก็แม่นี่
ลดได้ทุกตัวสามหมื่นเจ็ดพันค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับผมไปบ่ได้มาบ่ถือโทรหาแม่เรานะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
เบิดแล้วบ่แม่
หมดละค่ะ
เอา
โอ้ยนี่เด้ลืม
เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับพี่น้อง
ตัวสุดท้าย
งัวหลายๆก็ลืมนะครับพี่น้อง ตะเบาเอกก็ลงนะครับย่างเขาว่านี่
สามหมื่นห้าพันค่ะสามหมื่นห้าพันค่ะ
สามหมื่นห้าแยกลูกไปกันบ่แม่
อันอันนี้เพิ่นว่าผสมมาแล้วค่ะก็สิ จักเดียวก็ได้แม่ซื้อมาตัวนี้
ผสมมาจากเดือนแล้วแม่ โอ้ซื้อมากัน
อัน เฮาก็ผสมค่ะเพิ่นเฮาก็ผสมเพิ่นผสมงัวอยู่คอกเพิ่น
อืมงัวหัวแต่ผสมนะครับผม
อันนี้งัวแม่ซื้อมา
เอาแม่ฝากเบอร์นะครับบัตรนี้
ค่ะศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สี่สี่ห้าสามค่ะ
สี่สี่ห้าสามนะครับผมเอา
ค่ะอำเภอยางตลาดสุภัฒน์ฟาร์ม
สุภาพฟาร์มนะครับพี่น้องผู้ใดไปบ่ถือกมาบ่ถือกจังไดโทรหาแม่เรานะครับผม
จ้าโทรเลยค่ะ
อยากเข้าไปชมตัวจริงอยากเข้าไปเบิ่งคอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับอยากเข้าไปต่อเอา
จ้าจ้าอยู่ฟาร์มก็ยังหลายอยู่เอาเอามาบ่หมด
อยากเข้าไปต่อเอาอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับพี่น้องเข้าไปต่อก็แม่เรานะครับผม ราคาก็ถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องจับต้องได้นะครับผมเกษตรกรบ้านเฮาผู้เด็กผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆแม่มันๆนะครับผมบัดนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเอา งามนะครับพี่น้อง งัวหลายนะครับผมผู้ใดเข้าไปบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม โทรหาแม่เรานะครับผม พามาชมเมืองทางผีทางนึงนะครับพี่น้อง แล้วบ่าวจะทายควายไปนำกันโอ้ควายเจ้าของมันก็บ่อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ท้ายตลาดแล้วแต่ก็งัวเต็มนะครับพี่น้องทางนี้ งัวเต็มงัวแน่นเลยนะครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเปิด ห่างหายไปโดนนะครับผม เอาสุดท้ายท้ายสุดบ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมฝากกันด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเอในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ